สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาชมต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดกลาง รางวัลชมเชย งานแห่เทียนเข้าพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี ปี พ.ศ. 2568 นี่คือต้นเทียนของอำเภอเขื่องในครับ เบิ่งความสวยงามและบรรยากาศครับ หลังจากเพิ่นประกวดโชว์แสดงในงานแสดงต้นเทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับ กะนำต้นเทียนทั้งเบิดครับมาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกัน ภายในบริเวณธงศรีเมือง และถนนรอบธงศรีเมืองครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงกลางคืนครับ ผมนำภาพบรรยากาศและความสวยงามของต้นเทียนมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ นี่เป็นต้นเทียนของอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นประเภทต้นเทียนติดพิมพ์ขนาดกลางครับ ขนาดสวยงามแบบนี้นะครับ ยังได้รับรางวัลชมเชย นี่คือต้นเทียนของอำเภอเขื่องในครับ